สวัสดีค่ะแม่ยายติ๋มพาเพลินเด้อ <laughs> พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องโอ้ยแม่ยายติ๋มเฮาก็มาแต่ตลาดพี่น้องโอ้ยไปตลาดก็เห็นพี่เห็นน้องโอ้ย <laughs> ม่วนพี่น้องไปตลาดก็ได้ เออเฮาก็มามาก็มากินข้าวกับลูกชาย ปิ้งตับไก่ปิ้งไตไก่โอ้ยไปตลาดก็ไปซื้อปลาเอ้ย เออ โอ้ยซื้อแนวยาแนวกินเนาะพี่น้องเนาะไปตลาดน่ะนะ <laughs> เออก็เอาของไปขายนำเล็กๆน้อยๆสมุนไพรแหน่กระปูกระเป๊แหน่พี่น้องบุ้ย มาบัดนี้พี่น้อง กินข้าวเฮาก็แล้วบัดนี้มื้อวานนี่ให้พ่อใหญ่ทีดเฒ่าดองนั่นล่ะ <laughs> เอาหน่อไม้มาให้พี่น้องสามหน่อบักใหญ่พี่น้อง อืม สิหมกพี่น้อง เออเว้ากับพ่อเฒ่าดองว่า คันมีหน่อไม้เฒ่าดองเอ้ยเอามาเด้อเออแม่ยายติ๋มสิหมกสู่กินว่ะ มื้อวานเราตัดมาให้สามหน่อพี่น้องสามหน่อบักใหญ่หน่อไม้ไฟบ้าน <laughs> เราว่าโอ้ยเราว่าบ่ได้ไปบึงเราว่ามันเอาขึ้นสูงเลยเราว่า เออแล้วก็ตัดมาสามหน่อพี่น้องนี่ล่ะจังว่าความปอกอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิหมกหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้อืม จังว่าความปอกหน่อไม้อยู่เด้นี่นี่ สามหน่อบักใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผบ้านเนาะนี่ เป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องโอ้ยหมกหมกแบบสมัยโบราณเด้ เออแม่ยายติ๋มหมก <laughs> มื้อนี้ตีหน่อไม้พี่น้อง หน่อบักใหญ่ จะแม่นคัก อืม เอา เออ <laughs> หน่อไม้หน่อบักใหญ่ อืม โอ้ยเนาะพี่น้อง นั่น เฮ็ดกินเองพี่น้อง มันจางอยู่ทางกิน บ่ได้ซื้อหยังกะคันไปซื้อเพิ่นนี่หมกละสิบบาทพี่น้อง <laughs> บ่ได้หมกใหญ่เด้พี่น้องเออ หมกน้อยๆหมกละสิบบาท ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่ยายติ๋มก็คือเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เออ แม่นบ่พี่น้อง กลัวสิได้เขาเจ้าก็ได้โอ้ยหมกละสิบบาทนี่ก็โอ้ย บ่จักนึ่งบ่จักยำบ่จักตำยาหนองยานาง ใบตอกใบตองผู้ลางคนเขาเจ้าก็ซื้อเด้ใบตองพี่น้องเออ แต่ว่าแม่ยายติ๋มผัดบ่ได้ซื้อดอกใบตองก็ได้ ใบตองก็สิให้เฒ่าดองนี่ล่ะ <laughs> เอามาเออ เอามาให้จังว่าแหน่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เออเบิ่งแหน่ติ หน่อบักใหญ่จังว่าอันบอกเฒ่าดองอยู่ดอกว่าคัน คันมันหลายก็สิยำเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้นำดองเอ้ยว่าซั่นดอกเออ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นำ เฒ่าดองเราก็บ่อึดหน่อไม้เลานี่ เพราะว่านาเราก็ติดบ้านเด้พี่น้องนาเฒ่าดองก็ได้หน่อไม้ก็บ่อึด ปงดีคักเกิดดีคัก แต่ว่าเทื่อก่อนก็หมกปุ้ย ลูกชายเกียงแล้วผัดว่าแม่ว่าซั่น ให้แม่หมกเองเด้อว่าซั่นอันซื้อนำผู้อื่นมากินมันก็บ่คือแม่เฮ็ดว่าซั่นลูกชายว่า <laughs> มันเป็นหยังมันบ่แซ่บมันบ่นัวแล้วว่า สังเกตเบิ่งพี่น้องหมกหน่อไม้นี่เนาะ แม่ใหญ่ติ๋มว่าภาษาแม่ใหญ่ติ๋มเด้ อันเห็นเขาเจ้าหมกขายมาลางคนเขาเจ้าโลด มันข้าวเบื่อหน่อยพี่น้องข้าวเบื่อหน่อยย่านางหน่อยมันบ่นัวพี่น้องภาษาแม่ใหญ่ติ๋มเด้ จังว่าลูกชายเกียงแล้วว่า แม่ หน่อไม้นี่ให้หมกเองเด้อแม่สู้แม่หมกบ่ได้ว่าซั่นกูเกียงแล้วว่า เออมันบ่นัวว่าซั่นเขาเจ้าใส่ย่านางหน่อยใส่กระเบื้อหน่อยพี่น้องมันบ่เป็นแข็งแยงนะนะพี่น้องแต่ว่ามันคันแม่ยายติ๋มหมกนี่แม่ยายติ๋มนี่โอ้ยของย่านางแม่ยายติ๋มก็มีพี่น้องนี่ข้างบักใหญ่ย่านางก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นข้างผู้ดอกพี่น้องอันเลาะน้ำหมู่นี่ ข้างผู้เด้พี่น้องนี่ สามข้างเรียงกันเสลาอยู่นี่นี่อยู่ข้างผู้อันนี้ก็ต้นไม้ต้น ต้นต้นค้ำต้นคูนดอกแม่ยายติ๋มปลูกไว้นำกันเอาไว้นำกันกับข้างผู้พี่น้องอืม ย่านางก็บ่อึดนี่ เว้าเรื่องหมกหน่อไม้ซะก่อนเด้อพี่น้องเออ ลูกชายเกียงแล้วล่ะว่า <laughs> สู้แม่บ่ได้ว่าซั่นหน่อไม้ก็ได้ว่าซั่น แม่แม่หมกนี่มันนัวว่าซั่น <laughs> นัวน่ะแล้วของแม่ยายติ๋มบ่แพงข้าวเบื่อก็ใส่ให้มันพอพี่น้อง เออย่านางหมู่นั้นตำใส่ให้มันพอ มันก็นัวแม่นบ่พี่น้องคันมันพอนั่นน่ะคันมันบ่พอน่ะมันเป็นแข็งแยงแม่ยายติ๋มก็ว่าคือกันนั่นน่ะจังว่าเทื่อนี้ก็ ลูกชายเราว่าบู๊ยใส่ให้มันพอเด้แม่ว่าซั่น พอแน่นอนคันแม่ยายติ๋มได้เฮ็ดพี่น้อง <laughs> โอ้ยเพราะว่าข้าวเบื่อก็ใส่ให้มันพอพี่น้องย่านางเอ้ยข้าวเบื่อเอ้ยนี่หมกหน่อไม้นี่ มันแซ่บโดดอกพี่น้อง อืมปลาแดกก็ใส่เด้ ผู้ลางคนเพิ่นสิบ่ใส่ปลาแดกอันสมัยใหม่เพิ่นบ่อยากใส่ปลาแดกเด้พี่น้องแม่ยายติ๋มสังเกตเบิ่งเพิ่นสิใส่แต่น้ำปลา อืมใส่แต่น้ำปลาใส่แต่เกลือมันบ่นัว เออแม่ติ๋มนี่ก็ใส่ปลาแดกเด้พี่น้องใส่ปลาแดกแน่น้ำปลาก็ใส่น้อยๆปลาแดกเกลือนั่นน่ะพี่น้องมันนัวเด้ เออ ส่วนมากสมัยใหม่ลูกหลานเฮ็ดเพิ่นบ่อยากใส่ปลาแดกดอกนั่นน่ะ อืมเพิ่นสิใส่แต่น้ำปลาจังว่าเฮ็ดมันก็บ่นัว จังว่าผู้เกียงแล้วว่าสู้แม่บ่ได้ว่าซั่นหมกหน่อไม้เออ แม่ติ๋มคงเฮ็ดแบบสมัยโบราณใส่ปลาแดกเอ้ยย่านางก็ใส่ให้มันพอเออ ข้าวเบื่อก็ใส่ให้มันพอ ถ้าใส่มันพอมันก็มันก็อุตัวโลดเลยพี่น้องอืม นั่นน่ะ จังว่ามื้อนี้ก็สิหมกมื้อนี้พี่น้องสามหน่อบักใหญ่เด้ <laughs> ลุงปื้อเพิ่นว่าอยู่นั่นแหละ คันหลายหมกเอาไปขายเด้นะติ๋มบ่แม่ยายติ๋มบ่ขายว่ะ เออแม่ยายติ๋มบ่ขายก็สิแบ่งเท่าดอกนำแน่ ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเจ้าของเฮ็ดเองนี่มันถึงใจเด้พี่น้องบ่คือผู้อื่นเฮ็ดเด้ เอามาอุ่นกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเออเจ้าของเฮ็ดเองมันดีแท้เด้พี่น้องเออ แม่ติ๋มนี่ใส่แบบสมัยโบราณน่ะนะบ่เอาแบบสมัยใหม่ สมัยใหม่เพิ่นสิใส่น้ำปลา เออผู้ลางคนก็ใส่ผักสังเนาะพี่น้องใส่ผักสังใส่ผักอีตูเออแม่ยายติ๋มก็มีคือกันกันอยากใส่ผักสังกันแม่ยายติ๋มลางเทื่อก็ใส่ผักสังนี่พี่น้อง ใส่ผักสังผักอีตูก็มีแม่ยายติ๋มก็ได้ปลูกไว้แล้วบ่อึดผักอีตูก็ได้ <laughs> จังว่าแบบใดน่ะนะจังว่าการหมกหน่อไม้นี่มันก็มี มีวิธีของการมันอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ติ๋มใส่แบบสมัยโบราณคือใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดกแน่เกลือแน่ซั่นตั่วเนาะบักพริกก็บ่ใส่หลายเด้เพราะว่าแม่ยายติ๋มนี่กับตาเกียงนี่สิบ่กินเผ็ดพี่น้อง บ่บ่กินเผ็ดเด้ เออ กูเกียงแล้วก็บ่กินเผ็ดแม่ยายติ๋มก็บ่กินเผ็ดน่ะนะ เออคือเรื่องบักพริกนี่แม่ติ๋มนี่บ่บ่บ่ใส่หลายพี่น้อง เออ จังว่าเดี๋ยวนี้ก็พวมพวมยำพี่น้อง อืม ยำยำแล้วก็สิไปนึ่ง นึ่งแล้วก็สิหมกสิหมกให้มันแล้วให้มันแล้วแต่เว้นพี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี่ออกไปเบิ่งบักถั่วพี่น้อง บักถั่วสิไปปลูกไว้กับลุงปือ มันเกิดบ่ดีพี่น้องเอ้ยมันฝนตกค่ำจังว่าสิฟ้าวเฮ็ดหน่อไม้ให้มันแล้วสิเอาบักถั่วไปปลูกอีกพี่น้องเอ้ย สิไปเสียบบักถั่วอีกแต่ว่าซุ่มปลูกก่อนนั่น อันนี้แน่เนี่ยล่ะจังว่าลุงปือเพิ่นก็ว่าอยู่ดอก ก็สิพอสักข้างแล้วบ่อันน่ะติ๋มซุ่มปลูกก่อนบ่ทันใกล้ปานใดว่ะ แต่ว่าซุ่มปลูกรุ่นนี่มันบ่เกิดว่าซั่นดอกเกิดก็เกิดห่างๆจังว่าสิได้ไปแซมน่ะนะอืม มันก็จังซั่นล่ะพี่น้องอันหมอลำมัดสาแม่ยายติ๋มนี่บู๊ มันสิได้อยู่ได้เซาพี่น้องเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิมีแต่ซื้อซื้อซื้อบ่แม่นพี่น้อง <laughs> มันต้องเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเศรษฐกิจพอเพียงแม่นบ่พี่น้องเออ อันใดพอซื้อก็จั่งซื้อน่ะนะพี่น้องคันอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองพี่น้องอันแม่ยายติ๋มบ่แม่นว่าสิซื้อเบิดซุอันเด้ อืม อืมคันซื้อมาแล้วลางเทื่อกินก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าแนวอยากแนวกินก็ได้เนาะพี่น้อง ลางเทื่อนี่แม่ยายติ๋มซื้อมาตาเกียงซื้อมาบ่เกียงว่ะกินบ่เป็นได้เกียงแนวนี้ว่ะเออแนวแนวแนวลูกหลานเขาเฮ็ดสมัยใหม่พี่น้องแนวอยากแนวกินก็ได้ อืม ส่วนมากเขาสิใส่แต่น้ำปลาพี่น้องเออ ใส่น้ำปลาใส่ชูรสรสดีไปจั่งซั้นเออ จังว่าอามาลางเทื่อแล้วโอ้ยกินบ่ได้บ่ได้บ่เป็นดอกเกียงเอ้ยบักหลาแม่กินบ่ได้เด้ว่ะ อืม จังว่าหมกหน่อไม้นี่แม่ยายติ๋มนี่บู๊สุดยอดพี่น้องเอ้ย เออจังว่าสิได้บอกเฒ่าดองหาใบตองมาน่ะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้อง หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พวมสิหมกหน่อไม้ เออ สามหน่อบักใหญ่ สิได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มให้เฒ่าดองนำนั่นแหล้วให้ลูกไผเหมียวนำ บอกเพิ่นนี่ดอกเอากระปุกมาเด้ออีหล่าว่ะ เออ แม่ย่าสิเฮ็ดให้ อืม ปีนี้ก็เฮ็ดปลาแดกกับเฒ่าดอง <laughs> ได้ไหหนึ่ง พี่น้อง เออ ได้ไหหนึ่งปีนี้ปลาแดกก็ได้ จังว่าปลาแดกก็เอาไว้พี่ละ เออ เฒ่าดอกละว่าเอาไว้พี่ละละว่าเสียกระปุกมาใส่เอาดอกละว่าคันเอาเมื่อพุ่นมันก็เอาเมื่อยากพี่น้องย่านไหแตกบ่แม่นหยังดอก <laughs> จังว่าเอากระปุกมาใส่เอาว่าซั่นดอก เออปลาแดกก็ได้ อืม อย่าป๋าปลาแดกพี่น้องเฮ็ดแนวอยากแนวกิน สมัยแต่พ่อแต่แม่เที่ยวเฮ็ดนั่นบ่มีหยังดอกมีปลาแดกกับเกลือสมัยแต่กี้เนาะพี่น้อง เออ มันแซ่บตัวปลาแดกนั่นน่ะพี่น้องจังว่าอย่าป๋าที่แม่ยายติ๋มนี่บ่ป๋าแล้วปลาแดก อืม ป๋าบ่ได้แล้วปลาแดกนี่ พ่อแม่พากินปลาแดกตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออหมกหน่อไม้ก็ให้ใส่ปลาแดกนำมันจังนัว ใส่ข้าวเบือหลายๆก็บ่แม่นหลายอีหลีดอกพี่น้อง เออบ่แม่นว่าแข็งแยง รถมีแต่หน่อไม้แข็งเจเดอยู่พี่น้องคันข้าวเบือน้อยมันมันมันบ่อ่อนเด้พี่น้องมันก็แข็งแข็งแยงอยู่กะซ่าแม่ยายติ๋มเด้ แต่ว่าครูเกียงแล้วว่าสู้แม่บ่ได้ว่าซั่นหมกหน่อไม้ว่าซั่นแม่หมกหน่อไม้นัวว่าซั่น <laughs> นัวนั่นแหล้วของข้าวเบือก็บ่อึด ยานางก็บ่อึดนั่นน่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็เลยนัวน่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้วิธีการหมกหน่อไม้แม่ยายติ๋มเด้อพี่น้องเอ้ย เออคันพ่อยานางพ่อข้าวเบือมันก็นัวดอกว่าอืม โอ้ย อืมท่อนปลายมันเสียหมกพี่น้อง ท่อนกกมันเสียหน่อไม้ส้มอืมมันสามหน่อพี่น้องเอ้ยโอ้ย หน่อใหญ่พะลูกเฒ่าดองเอามาก็ได้เนาะไปเตาอันโซเนาะพี่น้องโอ้ย บ่ได้ไปเบิ่งแล้วว่ะมันละขึ้นสูงแน่เลยแล้วว่ะดีขึ้นสูงก็บ่เป็นหยังดอกเฒ่าดองมันจังได้หลายว่าซั่นดอก อืม โอ้ยหมกหน่อไม้มันก็สุดยอดแล้ว เฮ็ดกินเอง มันก็สำบายใจพี่น้อง สำบายสำบายคันเฮ็ดกินเองพี่น้องบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิใส่ชูรสหลายเออบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิใส่รสดีหลายน่ะนะ <laughs> บ่แม่นแนวเด้พี่น้องใส่ชูรสหลายใส่อัน รสดีหลายก็ได้พี่น้องอันตรายอยู่เด้พี่น้อง เออ ใส่น้อยๆพอเป็นพิธีพี่น้องเอ้ยเออ ชูรสก็ได้ แม่ยายติ๋มก็ใส่อยู่ก็บ่แม่นว่าบ่ใส่ดอกพี่น้องแต่ว่าหากบ่ใส่หลายน่ะนะ เออ อันอันตราย จังว่ามื้อเช้านี่ไปไปตลาดเนาะก็เลยถามข่าวถามข่าวอสมอสม เราบ่สำบายนั่นนะพอดีลูกเขยเรามาก็เลยถามข่าวถามข่าวเพิ่นอืมเป็นจั่งใดพ่อบักหลาว่าซั่น พ่อกะโอ้ย พ่อโรคหลายอย่างมีใหญ่ว่าซั่น <laughs> ขนาดเพิ่นเป็นอสมเด้พี่น้อง เออ พ่อโรคหยังแหน่บักหลาว่า โรคไตก็พอเบาหวานก็พอเออ เป็นอีหยังก็อยู่ในอัน ในในปอดน่ะนะพี่น้องหลายอย่างแม่ใหญ่ว่าซั่นลูกก็ได้ แต่กี้ก็ให้จังบ่ตรวจบ่เทื่อไปตรวจแล้วบู๊ยมีแต่โรคแต่ภัยว่าซั่นขนาดเป็นอสมเด้พี่น้องเออบ่ว่าแต่อสมแล้วนายแพทย์ก็เป็นคือกันเนาะพี่น้องจังว่าคือการอยากการกินนี่ล่ะพี่น้องคืออยากการอยากการกินคือระวังนี่ล่ะการอยากการกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันเฮ็ดกินเองมันก็สำบายใจพี่น้อง นี่เฮ็ดกินเอง ใส่ซ้ำใดเออ ใส่ ใส่หน่อยใส่หลายซ้ำใดก็อยู่กับที่เฮาน่ะนะพี่น้องมื้อนี้เนาะโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนหน่อไม้พี่น้องจะเป็นหน่อใหญ่ <laughs> โอ้ย จะมันสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม คู่มื้อนี้มันมีตู้เย็นพี่น้องบ่ยากดอกแม่นที่เฮาเฮ็ดไว้หลายก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ยซ้ำกันแหละกับพี่น้องกับอัน อันยามเฮ็ดเกิดหลายๆพี่น้องที่เฮานึ่งนึ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้เด้พี่น้อง <laughs> เออใส่ตู้เย็นไว้บัดเทื่อที่เฮาอยากก็ออกมาแกงกินใหม่น่ะนะน่ะนะพี่น้องหมกหน่อไม้คือกันแม่ยายติ๋มก็สิหมกใส่ตู้เย็นไว้เด้พี่น้อง อืมบ่ขาย ลุงปื้อเพิ่นว่าเอาไปขายเลยน่ะติ๋มบ่บ่ขายว่ะ ถ้าเจ้าของเฮ็ดเองมันมั่นใจนะพี่น้องบ่ขาย อืม ใส่ตู้เย็นไว้เอาออกอุ่นกินเทื่อละหมกสองหมกโอ้ย หน่อไม้หน่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องบ่เป็นบ่เป็นตาตกดอกฝนก็ได้มื้อนี้เนาะพี่น้องเออบ่เป็นตาตกดอกมื้อนี้เออเซาแน่ว่าซั่นดอกเซาซะก่อนให้ข้าวขึ้นซะก่อนน่ะนะเนาะพี่น้องมื้อบ้านก็ออกไปส่องเบิ่งข้าวอยู่หูย ข้าวก็พวมขึ้นพี่น้องเด้นี่ฝนเซา สองสาม มื้อพวมเขียวขึ้นข้าวก็ได้โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากให้อยากให้กินข้าวก็ได้แต่กี้ละน้ำท่วมปะลอปะลออยู่ ไปมื้อวานมันก็บู๊ยพวมขึ้นพี่น้องเด้นี่ข้าวก็ได้อือ โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องสองหน่อ ได้หลายแล้วมันหน่อใหญ่อันนี้หน่อที่สามพี่น้อง บู๊ยเบิ่งนี่อันนี้หน่อสามนี่พี่น้อง เสียแต่เอาแต่ช่วงปลายมันพี่น้องมันจังอ่อนเออช่วงกกมันจะไปเห็นหน่อไม้ส้ม อืมโอ้ย มันก็แซ่บได้เนาะพี่น้องเนาะมันอ่อนเนาะ ลางเทื่อไปซื้อหมกหน่อไม้พี่น้องโอ้ยแนวเขาเจ้ายำใส่เบิดเลยเด้พี่น้องอันแข็งๆเขาเจ้าก็ยำใส่เลยเด้เออแข็งลางเทื่อไปซื้อมากินกันจังว่ามันบ่แซ่บพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าเขาเจ้าดอกแนวเขาเจ้าเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายแนวใดมันสิได้หลายเขาเจ้าก็เอาใส่แม่นบ่พี่น้อง คันที่เอาเฮ็ดกินเองนี่แหล้วแม่ติ๋มมาแต่อ่อนๆเด้นี่ เอาแต่นี่ล่ะเอาแต่ยอดมันนี่มีแต่ยอดมันไงพี่น้อง โอ้ย มันก็แซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันอ่อนน่ะ อืม สามหน่อบุ้ย <laughs> อืม หน่อไม้มื้อเช้านี่ไปตลาดบุ้ยแม่ยายติ๋มสังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเขาเจ้าเอาหน่อไม้มาขายโอ้ย แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่สังเกตเบิ่งเขาเจ้าเพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเจ้าปลูกปลูกกินเองนะพี่น้องเขาเจ้าเว้าให้ฟังดอก เออ ปลูกมันมีหลายหน่อไม้เนาะพี่น้องหน่อไม้ก็ได้มีแบบนั้นแบบนี้น่ะนะแต่ว่าพี่น้องเขาเจ้าตัดไปขายมื้อเช้านี่ผู้ผู้ลางคนก็ยังหลายกองโจโกอยู่ เนาะเนี่ยเขาเจ้ามีแล้วนะนะพี่น้องเออ มันก็เลยบ่ได้ขายปานใดหน่อไม้ก็ได้ไผก็ปลูกยาปลูกกินเนาะ มื้อเช้านี่แม่ยายติ๋มสังเกตเบิ่งพี่น้อง คนซื้อต้นไม้ไปปลูกโอ้ย ถามเขาเจ้า เอาผู้ละสามสิบสี่สิบต้นก็มีพี่น้องเขาเจ้าซื้อต้นมันสิมีต้นยูงต้นยางไปจังซั่นน่ะพี่น้องแล้วเขาเจ้าซื้อไปปลูกเออ จังว่าถามน้าเจนมื้อเช้าน้าเจน ซื้อเอากกยางแล้วว่ามื้อเช้านี่อันอันกกอันกกยูงนั่นกกใหญ่แล้วแล้วว่า ใหญ่ไวคักแล้วว่ากกยูงก็ได้ เออปลูก ปลูกสามปีแล้วว่าแล้วว่าโทโทกระตูแล้วว่าซั่น อืม มันดินงามพี่น้องเนาะกกไม้กกไหลคันที่เฮาซื้อไปปลูกอะบู๊ยจังแม่นมันงามไวพี่น้อง เออ งามไวจังว่ามื้อเช้าเห็นน่ะเจนแล้วเราซื้อเอากกยาง อืมเอาไปปลูก โอ้ย ปลูกเนาะพี่น้องปลูกอยากปลูกกินปลูกไว้ใช้ไว้สอยปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะเราว่าบ่เทื่อลูกหลานใหญ่ว่าซั่น อืม มื้อเช้านี่พัดพ่อผู้ใหญ่ผู้หนึ่งพ่อพ่อลุงนี่ล่ะพี่ <laughs> พ่อลุง พ่อลุง บ้านหนองผูกเนาะ เพิ่นละมาพี่น้องมา <laughs> พ่อลุงแม่ยายติ๋มยังแข็งแรงเด้อเด้พี่น้อง เจ้าได้จักปีพ่อลุงมาถามล่ะ อายุเจ็ดสิบสี่ปี อันเฮ็ดนาอยู่เฮ็ดนั่นแหละเราว่ะเออ แล้วแล้วเฮ็ดนาก็ได้เราว่ะเอ้าจะอยู่พ่อลุงอยู่กับไผอยู่ผู้เดียวเราว่ะ แนวแม่ป้าเราบ่ตายนี่จากหลายปีแล้วนะพี่น้อง <laughs> เจ้าซะมาเฮ็ดนาเฮ็ดอยู่แล้วว่าให้ลูกเฮ็ดมันบ่เป็นแล้วว่าอึดข้าวแล้วว่าเราให้ลูกเฮ็ดแล้วว่าได้ซื้อข้าวกินแล้วว่าลูกเขยบ่ลูกเขยอันคนไทยแล้วว่านั่นน่ะมันมาเฮ็ดนาโลดโอ้ยพอลุงได้ซื้อข้าวกินบัดนี้เฮ็ดเองแล้วว่าบัดนี้แล้วว่า เฮ็ดเองโลดโอ้ยจะเฮ็ดจักไร่พอลุงเฮ็ดแปดไร่แล้วว่า แล้วแล้วแล้วว่าเออแล้วแล้วเด้นี่เราว่าเฮ็ดกันบ่ยากจักแม่นพอลุงอยู่กับไผอยู่ผู้เดียวแล้วว่า <laughs> จะมีลูกจักคนมีลูกสี่คนแล้วว่า มีแต่ลูกสาวเบิดสี่คนเขาได้ผัวเบิดแล้วแล้วว่ามีหลานจักคนมีหลานสิบคนแล้วว่า อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วเป็นหมอแคนดอกเออเป็นหมอแคนกับพี่น้องแม่ยายติ๋มนี่ละลูกแม่ป้าแม่ยายเรื่องแม่ยายเรื่องบ้านน้องย่างแม่ยายเรื่องน่ะอายุเก้าสิบเอ็ดปีเออแม่ยายเรื่องน่ะคือเอื้อยพ่อยายลังนั่นนะ <laughs> ไปพ้อกันพี่น้องไปพ้อกันพี่น้องแกจังซี่ล่ะจังว่ามันอยากไปวันอาทิตย์มันเห็นพี่น้องเออ รถถามข่าวถามข่าวแล้วพอลุงเราว่าอยู่ผู้เดียวเราว่าอืมเมียก็ตายหลายปีลูกสี่คนบ่อยู่นำจักคนเราว่าอีหนึงอยู่ใกล้ๆอยู่ดอกเราว่าน่ะเออ อีหนึงล่ะเอาผัวมาเฮ็ดนาเราว่าโอ้ยพอลุงได้ซื้อข้าวกินเบิดปีเราว่ามันเฮ็ดบ่เป็นเราว่า <laughs> เฮ็ดเองเราว่าเดี๋ยวนี้ก็แล้วแล้วเราว่าเฮ็ดเองอายุเจ้าได้จักปีเจ็ดสิบสี่ปีเราว่า หากยังมั่งแท้เด้พี่น้องเว้าเรื่องผู้สาวมื้อเช้านี่ปุ้ยเออ มื้อเช้าเว้าเรื่องผู้สาวสิไปหาผู้สาวเพิ่นเพิ่นซื้อหมากไฟสองสองถุงพี่น้องจะสามารถซื้อหลายแท้หมากไฟพ่อลุง เอาไปผู้สาวเพิ่นว่าถุงหนึ่งเพิ่นผู้สาวอยู่ไสวะพุ่นแล้วทางบ้านกลางเพิ่นว่าโย เจ้ากับป้าน่ะป้านนั่นน่ะยังแข็งแรงอยู่เด้นี่ล่ะว่าอันคู่มือนี่ก็ได้ล่ะว่าแข็งแรงอยู่ล่ะว่าอืม ยังแข็งแรงอยู่ล่ะว่าจังเฮ็ดนาได้จังว่าล่ะว่าเฮ็ดนาได้อืม จังว่าเราก็เลยเลยเว้าเล่าเรื่องสมุนไพรเนาะโอ้ยพอลุงก็ต้มกินอยู่ล่ะว่าสมุนไพรเนี่ยว่ากินอยู่ล่ะว่าบ่ได้ปาเด้ล่ะว่าเออ มื้อเช้านี่เว้ากันคุยกันเล่านะเป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้องก็ว่าก็จังซี่ล่ะจังว่าแม่ติ๋มอยากไปตลาดมันเห็นพี่เห็นน้องน่ะนะพี่น้องเอ้ยเออจังว่าแม่ติ๋มอยากไปก็เลยเว้าเก้ากันโซกันเห็นผู้นั้นผู้นี้นั่นเห็นพี่น้องมาจอกเอ้ยเห็นพี่น้องมาน้ำซี่เอ้ยเห็นพี่น้องมาน้องพุกเอ้ยจังซั่นนะจังว่าแม่ติ๋มไปคู่มือจังว่าพ่อพ่อแม่ป้าผู้หนึ่งเนาะแม่ป้าแม่ป้างา ป้างาพุ่นแล้วก็ว่า แม่ป้าบ่ได้มาจักเทื่อแล้วว่าบู๊ยแล้วว่าเราย่างมาแม่ป้าเพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าปีเด้พี่น้องเออเราก็ย่างมา มาอยู่ปลาขาวแต่ว่าอยู่พูนโซนทางเหนือพูนเก่งอยู่พูนก็ได้ แข็งแรงพี่น้องอืม แล้วก็ย่างมาจังว่าจังสั่นแหละจังว่าแม่ติ๋มไปอันตลาดพี่น้องมันเห็นพี่น้องบ่มีหยังดอกเออมาได้คุยกันเออบัดนี้แม่ยายติ๋มสิไปสุมไฟซะก่อนพี่น้องสิไปสุมไฟไว้สิเอาหน่อไม้ไปนึ่งเด้พี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายติ๋มเด้อกดติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ยส่องแม่ยายติ๋มพาเพลินสวัสดีค่ะบ๊ายบาย